ล้อสวยๆอันนี้นะคะ มูลค่าค่าตัวมันเกือบ 700,000 ด้วยกันนะคะอ้อยังพูดไม่หมดจริงๆนะคะสำหรับออปชั่นรถคันนี้นะคะ แต่อ้อบอกเลยว่าในราคาที่เราตั้งขายอยู่ตอนนี้อ้อบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิ่งเพียง 4,000 กว่ากิโลนิดๆเองนะคะทำไมรถป้ายแดง 7 ล้านกว่าๆทำไมถึงขึ้นมาถึงประมาณ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อ ONE2AUTO อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อจะพามาพบกับรถยนต์ EV ไฟฟ้าล้วน 100% นะคะ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่ากำลังเป็นที่นิยมนะคะ เนื่องจากน้ำมันของประเทศเรานะคะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้ววันนี้อ้อก็อยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Porsche Taycan 4S Turismo คันนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ที่ถนนราคาที่ประมาณ 9 ล้านกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพามาดูกันนะคะว่าทำไมรถป้ายแดง 7 ล้านกว่าๆทำไมถึงขึ้นมาถึงประมาณ 9 ล้านนะคะ แต่อ้อบอกเลยว่าถ้าลูกค้าออกคันนี้ไม่ต้องไปเพิ่มออปชั่นอะไรแล้วนะคะ เพราะคันนี้เราจัดมาให้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูออปชั่นกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเจ้า Porsche คันนี้นะคะ มีอะไรให้มาพิเศษบ้างนะคะ ซึ่งอ้อจะบอกคร่าวๆนะ เพราะว่ามันบอกได้ไม่หมดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ อ้ออยากให้มาชมตัวจริงมากกว่าค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันเลย ตัวนี้นะคะจะมีชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็น fiber body package มาให้นะคะทำไมเขาถึงใช้ชุดแต่งตัวนี้ เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะจะเป็น PD LS Plus นะคะ ซึ่งไฟตัวนี้จะปรับสูงต่ำหลบไฟเลี้ยวหรืออะไรนะคะ ให้มาชุดเต็มแล้วนะคะสำหรับเจ้าไฟตัวนี้นะคะ ถัดมาเลยนะคะ เห็นล้อสวยๆคันอันนี้หรือเปล่าคะอ้อบอกเลยนะคะว่าล้อสวยๆอันนี้นะคะ มูลค่าค่าตัวมันเกือบ 700,000 ด้วยกันนะคะ ซึ่งล้อเดิมของเจ้าปอร์เช่นะคะ จะให้มาเพียงขนาดแค่ 19 นิ้วเท่านั้นนะคะ แต่ล้ออันนี้นะคะ เพิ่มมาแล้วเป็น 21 นิ้วนะคะ เป็นลายใหม่สวยๆ ซึ่งเข้ากับตัวรถเลยนะคะอันนี้ลูกค้าจะเห็นนะคะว่าขอบเขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะ การที่เพิ่มล้อนะคะ ก็ต้องเพิ่มแป้นเบรกขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับขนาดล้อและมีความปลอดภัยมากเวลาเราขับขี่นะคะอ้อพาชมตรงนี้ก่อนดีกว่าอ้อว่าตัวนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะคะ ในการเปิดชาร์จนะคะ ทางปอร์เช่ตัวนี้นะคะให้ที่ชาร์จมาทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ วิธีการเปิดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการปิดก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำวิธีเดิมนะคะ ทุกอย่างง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นรถสปอร์ตทั่วๆไปนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่า รถพวกนี้ที่มีความเร็วสูงๆกระจกให้มาจะเป็นแค่กระจกธรรมดาแต่ตัวนี้นะคะของเราเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วแล้วก็มี blind spot ให้ด้วยนะคะเวลาเตือนมุมอับเวลามีรถสวนมาหรือรถข้างๆเราแล้วเราจะเลี้ยวเราจะมองไม่เห็นนะคะจะมีสัญลักษณ์เตือนให้ที่กระจกด้วยนะคะมาดูที่เปิดประตูกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะจะเจ๋งมากๆเลยคือที่เปิดประตูเขานะคะจะไม่ได้นูนออกมาจากตัวรถเลยถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อจะปลดล็อกให้ดูอันนี้นะคะเวลาเราปลดล็อกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เปิดออกมาให้นะคะและเวลาเราจับเราก็จับแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นที่สังเกตง่ายๆเวลาถ้าเราลืมล็อกรถตัวนี้มันก็จะอ้าอยู่แบบนี้นะคะดูด้านข้างๆแล้วลูกค้าอาจจะสังเกตเห็นนะคะว่าทรงตัวนี้นะคะเขาจะเป็นทรงแบบวากอนนะคะลูกค้าลองดูนะคะเส้นสายเขาจะสวยงามมากๆเลยค่ะดูด้านหน้าด้านข้างไปแล้วเดี๋ยวอ้อพาไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะไปเลยค่ะด้านท้ายของเขานะคะก็จะสวยงามมากๆเลยไฟเบรกเขานะคะจะเป็นเส้นให้เห็นเลยนะคะตรงนี้นะคะว่าเป็นเส้นต่อกันมาถึงตรงนี้เลยนะคะไปถึงมุมทางด้านนี้เลยนะคะเรามาดูกันเลยว่าอันนี้เขาเพิ่มออปชั่นพิเศษมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ปอร์เช่นะคะเวลา แสงที่เขาออกมานะคะจะเป็น Ice Blue สวยมากๆเลยค่ะเวลากลางคืนนะคะสำหรับเจ้าสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะเดิมทีนะคะรถคันนี้นะคะเป็นสี Jet Black Metallic นะคะเขาเลยเลือกโลโก้ตรงนี้นะคะเป็นสีโครเมียมนะคะเพื่อให้เข้ากับสีตัวรถนะคะแต่ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถซื้อเปลี่ยนที่ศูนย์ได้นะคะเพราะเขามีหลายสีให้เลือกเช่นกันนะคะลองดูมุมกว้างๆนะคะอย่างที่อ้อบอกนะคะตัวนี้เขาจะมีชุดแต่งมาให้แล้วนะคะเป็นไฟเบอร์คาร์บอนนะคะที่มีขนาดน้ำหนักเบามากๆเลย และด้านหลังตรงนี้นะคะจะเป็นสปอยเลอร์นะคะเวลาลูกค้าขับขี่ที่ความเร็วถึงอะค่ะสปอยเลอร์ตัวนี้จะเปิดขึ้นเพื่อที่อากาศอะค่ะกดลงทำให้รถเกาะถนนมากขึ้นเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะประตูหลังนะคะสามารถเปิดได้หลายวิธีนะคะเปิดได้จากกุญแจนะคะและจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะเพียงเรากดแค่1ครั้งนะคะประตูทางด้านหลังก็จะเปิดขึ้นให้ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าด้านหลังของเขาจะกว้างมากๆเลยนะคะอันนี้สามารถเก็บสัมภาระได้ถึง 460 มิลลิลิตรด้วยกันนะคะหรือลูกค้าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ถึงขนาด2ถุงด้วยกันเลยนะคะดูด้านหน้าดูด้านท้ายกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเพิ่มอะไรมาให้บ้างนะคะไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะภายในนะคะลูกค้าจะเห็นว่าเป็นแบบสปอร์ตสวยงามมากๆเลยนะคะภายในดำแดงนะคะแต่เดิมทีนะคะ Porsche นะคะเขาจะให้ภายในมาแค่สีดำเท่านั้นนะคะและสีแดงอันนี้นะคะเป็นออปชันที่ต้องซื้อพิเศษเพิ่มเติมนะคะและอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะอันนี้จะเป็นวัสดุ Racetrack นะคะก็ที่เราเรียกง่ายๆนะคะว่าเป็นหนัง Alcantara นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นออปชันพิเศษที่ลูกค้า เพิ่มเติมมานะคะ และเบาะสวยๆเลยนะคะ ที่นั่งเข้ากับตัวอ้อแบบนี้นะคะ เบาะตัวนี้นะคะ เดิมทีนะคะของเขาปรับได้แค่ 14 ทิศทางเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ปรับได้พิเศษเลยค่ะ 18 ทิศทางนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะอุ่นด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นวัสดุ Racetrac เหมือนกันนะคะอันนี้ลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ ว่าเป็นวัสดุ Racetrac เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยอุ่นเป็นออปชันที่เพิ่มพิเศษมานะคะ แล้วก็มีหน้าจอที่แสดงสัญลักษณ์ต่างๆ อันนี้ให้เราเห็นนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็เชื่อมต่อกันหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยเมื่อเข้าอยู่กับตัวรถนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็เพิ่มออปชันพิเศษมานะคะ มันจะแสดงสัญลักษณ์เวลาเราขับขี่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะคะ จะเพิ่มเป็นออปชันพิเศษมา Sport Chrono ก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะทุกอย่างนะคะอ้อบอกแล้วง่ายเพียงนิ้วมือสัมผัสนะคะนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝากระโปรงท้าย หรือระบบต่างๆของรถคันนี้นะคะ สามารถใช้แค่ปลายนิ้วมือในการสัมผัสเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะแบบเฮ้ย ฉันนั่งข้างคนขับอ่ะ ฉันอยากจะเพิ่มออปชั่นพิเศษในการเล่นหน้าจอนะคะ อันนี้ก็ให้มาแล้วนะคะสำหรับหน้าจอทางด้านคนนั่งนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอเชื่อมสัมผัสกันนะคะ สามารถสั่งระบบปฏิบัติการได้เหมือนกันเลยนะคะ รถสปอร์ตนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหลังคาแก้ว Panoramic Glass นะคะ รถคันนี้นะคะ เพิ่มออปชันพิเศษมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูโล่งโปร่งมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับการเข้ามานั่งในรถสปอร์ตคำว่าสปอร์ตไม่ใช่แค่แรงและเล็กนะคะ แต่เวลาเราเข้ามานั่งแล้วเราจะรู้สึกถึงความกว้างขวางของมันได้เลยค่ะ รถคันนี้เพิ่มพิเศษมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ถึงว่าเป็นรถสปอร์ตนะคะ แต่คันนี้นะคะเป็นแบบ wagon นะคะทำให้ผู้โดยสารทางหน้านั่งหลังนะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะสำหรับอ้อนะคะ สูงเกือบ 170 ก็ยังนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับนี้นะคะ ลองดูได้เลยค่ะ พื้นที่เขาใช้สอยได้กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ ระบบปรับอากาศเขายังเป็นระบบที่ฟอกอากาศให้อัตโนมัติด้วยนะคะ และด้านหลังนะคะ ที่อ้อบอกค่ะ รถคันนี้ง่ายๆ เพียงนิ้วมือสัมผัสนะคะ นี่นะคะจะมีที่ปรับอุณหภูมิให้นะคะ แต่ว่าเขาสามารถปรับแยกซ้ายขวาอิสระจากกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เท้าแขนนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งด้วยกันนะคะอ้อยังพูดไม่หมดจริงๆนะคะสำหรับออปชั่นรถคันนี้นะคะ แต่อ้อบอกเลยว่าในราคาที่เราตั้งขายอยู่ตอนนี้อ้อบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ และรถคันนี้เป็นรถเพียงแค่ออกมาแค่ 3 เดือนนะคะ ลูกค้าซื้อสามารถรับรถได้เลยนะคะ รถใหม่ป้ายแดงตอนนี้ไม่มีนะคะ ต้องรอรถเกือบปีเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวอ้อจะออกไปสรุปรายละเอียดให้ลูกค้าทราบอีกทีนึงนะคะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาชมรถคันนี้ได้ที่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปสรุปรายละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวอ้อก็จะพามาดูชมห้องเครื่องก่อนนะคะ ว่าเครื่องของเขาวางอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนคันนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของเขานะคะ แต่เราต้องเปิดฝาพลาสติกตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ เราก็จะเจอเครื่องเจอที่ชาร์จแบตก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้นะคะ และรถยนต์คันนี้นะคะ มีกำลังแรงม้าถึง 530 แรงม้าด้วยกันนะคะ และสามารถเพิ่มแรงม้าได้จากแบตเตอรี่ Performance Part นะคะ ถ้าตัวนี้เราเพิ่มเข้าไปนะคะ แรงม้าเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ และระยะทางในการขับขี่เขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเจ้ารถคันนี้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอ้อจะมาสรุปสำหรับรายละเอียดเจ้ารถยนต์คันนี้นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Porsche Taycan 4S Turismo นะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ ออกที่ศูนย์ TSL Auto นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มี warranty 50,000 กิโลหรือ 2 ปีนะคะ รถยนต์เป็นรถยนต์ปี 2022 นะคะ ซึ่งวิ่งเพียง 4,000 กว่ากิโลนิดๆเองนะคะ และรถคันนี้นะคะ ออกมาเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ รถคันนี้มีกุญแจสำรอง แล้วก็เล่มทะเบียนครบนะคะ รถคันนี้นะคะ ONE2AUTO นะคะ เสนอขายอยู่ที่ 9,999,000 นะคะ ซึ่งที่อ้อบอกไปแล้วนะคะว่าออปชันที่อ้อพาชมเป็นแค่ออปชันแค่คร่าวๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากทราบออปชันว่ารถคันนี้นะมีออปชันอะไรมาบ้างนะ สามารถเข้ามาชมตัวจริงได้ที่เต็นท์ ONE2AUTO นะคะ เต็นท์ของเรานะคะเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เต็นท์ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงกันข้ามสมาคมชาวปากใต้ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแค 6 กิโลเท่านั้นนะคะ การเดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดอยากสอบถามข้อมูลคร่าวๆ หรือโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 0616745885 นะคะ ได้เลยทุกวันนะคะ และเต็นท์ ONE2AUTO ของเรานะคะ มีมาตรฐานในการเลือกรถเข้ามาขายให้คุณลูกค้านะคะ รถของเรานะคะเป็นรถบ้านแท้ๆ 100% ทุกคันนะคะ รถของเรานะคะ มีเล่มทะเบียนให้คุณลูกค้าดูทุกคันนะคะ และรถของเรามีเจ้าหน้าที่ในการคัดเลือกรถก่อนเข้ามาตั้งขายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าอย่ากังวลเรื่องการใช้รถมือสองนะคะ เพราะว่าเต็นท์ ONE2AUTO ของเรานะคะ ตรวจสอบก่อนส่งมอบทุกจุดนะคะ และก็มีการทำสปาและเก็บงานให้เรียบร้อยสวยงามมากๆเลยอ้อบอกเลยว่าถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รถมือสองนะคะ เลือกออกรถที่ ONE2AUTO ไม่มีผิดหวังแน่นอน ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
One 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 two auto สวยทุกคันรับประกันทุกเคส Yeah. ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม ONE2AUTO ชื่อนี้คุณต้องจำ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการและฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ ONE2AUTO พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก ONE2AUTO เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ BM วอลโว่รถตู้เอาพาดยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO ที่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ ONE2AUTO มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100% One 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 2 1 2 1 1 1.